พอดีเลยบ่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
นั่น ผู้เชี่ยว ผู้เชี่ยวชาญลงไปดูแล้วนี่
เอ้ยเจ้าของสวนบ่นั่นฮะ
แอน
ไปไปจับอีหยังอันนั้นมันน้อยโพด
พอดีเลยนั่นน่ะ อันอะโตะเสือบ่แม่นล่ำพี่บ่พอดีนี่นี่ล่ำนี่ล่ำเลิกพอดีเอาตัว
เอา <laughs> สะดุด
นี่นี่นี่สองลำนี่กันพอดีนี่ นี่
โอนโอนจักลำใดปานสวนเจ้าของบานนี่เอ้ย
อ่ะ
พวกนี่แหมเออ
เออ
ปานสวนเจ้าของแท
นั่น
โอ้้ตอนนี้นะคะลงไป
ไม่ได้บ่
ลงไปดูไม้แล้วนะคะว่า
เอาใหญ่เกิน เอาเอาท่าไปใส่ดูดปุ๊เหรอ
อืม
เอาเอาไปลองลองลอง
มาที่ไม้ไผ่เด้อสะ
เอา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 ไปลองดูไปลองดู ถ้ามันได้นะก็ขอเขาเลย
นี่เอาตัวอย่างมาค่ะ ขอ
ลำ
ขอจัง
ได้เลย
น้อยลำมัน
ได
ขอได้เลยเหรอย่า
น้อยเขาให้อยู่
ไม่ได้หรอกของเข้าขายย่าเอ้ย
อย่าไปเอาลำเล็กอย่าอย่าไปเอาลำใหญ่นะเอาลำน้อย
ขอเอาเลยว่าซานเจ้าคือเว่าง่ายแท้
เขาให้เราได้ชาวบ้านชาวฤาษีเนี่ยเขาดีแท้ได้ไหม ได้เลย นั่น
ไม่ได้เหรอ
บางที่ก็ไม่แน่นะ บางทีของค่อยนี่แหละนิตยาว่าจะได้ได้ดี
นี่ไงถนนไปทางนี้
อ่า เพราะว่าของนิตยาก็มีสวนไม้ยูคาอยู่ในเสือที่เข้าไปปีที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่ไหนแมนต้องบอกไม้ยูคานิตยานั่นนะไม่ต้องตัดดอกไม้ไผ่ไม้ยูคามัน
ทางนี้ bye bye แล้ว
อืม
ทางนู่น bye bye ทางนี้หลับ
อืม
สามวัยรุ่นนะอยู่ข้างหลัง
อ่าท้าทายนิตยามากก่อน
นี่นะคะ นี้จะอยู่อ่า กระบะนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเต็มนะคะ
พากันจอดทำอะไรนี่
จอดรอเจ้าของสวน
จองจอง
นึก
จอง
เห็นริ้วริ้วมานึกว่าพากันจับได้เดี๋ยวนี้
จอดรอเจ้าของสวน
โอ้ยเป็นไง
มาถึงครึ่งทางไม่รู้จักทางไปนะพี่น้อง
ขันกกอกนะคอยว่าคอยว่าได้ให้ยากขันขับบ้านคอยนะนี่
จอดด่วน
รอ
ตายบัดนี้เฮ็ดแนวใด
เราก็นั่งรอ อืม
เฮ็ดแนวใดติดอยู่ในป่าบาดนี้
อืมเราก็นั่งอยู่ในรถ้นี่ละ
โอ ย ตายเลยบาดนี้
เขาก็
คนขับรถก็หนี้แหละ
ตอนแรกนึกว่าแต่จำได้
เขาเขาก็กินอิ่ม
บัดนี้จ้าชีเด้สิ
พอเข้ามาแล้วก็
มาแล้วเขาก็ได้
ได้ขับ
จำไม่ได้เลย
ข้าวก็กินอิ่มมาแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
เจ้าเด้สิได้ขับรถบัดนี้ย่าเอ้ย
นั่งนี่ละ
อืม
แมนบอก
โชเฟอร์ก็บ่มีนะเห็นบ่
แมนบอกคอยสิได้ครับลูก
ว้าย
เอ้า
คอยสิพา
ไป
โชเฟอร์หายครับท่านผู้ชม
ไปบ่เป็นได้อบัดนี้อยู่ข้างมั่งเลย
โอ้ยโชเฟอร์หาย
โชเฟอร์หายแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่พวกมาไล่
โชโช
ขอสิรับก่อนเด้อ
มาสร้างเอาลิงมาทิ้งป่าแท้จ่าเอ็ม
เออ อ่ะเดี๋ยวรอ
หืม
เอาพอเอาผู้เฒ่าเอา
เจ้าของสวนมา
เอาซอวอมาถิ่มอยู่ในหน้า อยู่ในป่าในด
อ่า
เออ
งเนาะ
จ่าเอ็มเจ้าคือเอาลิง
นู่น นู่น คนขับอยู่ข้างนอกพูน
มาแล้วบ่
เอาลิงมาทิ้งป่าบอก
เอาลิงมาทิ้งป่าบ่
โอ้ยถ้าป้ากล้วยกับใครอยู่ได้เนาะพอหากินกล้วยสุกเนาะ
จ่าเอ็มนี่ จังว่า
อันนี้เป็นป่ายูคานะมันกินไม่ได้
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะท่านผู้ชม
สิได้หาไผหามันนั่นแหล้วแนวกินก็ได้
ฮะ เกิดยังขึ้น วันนี้เอ้า
จอดกลางจอดกระทันหัน
โอ้
จอดด่วน
ฟังนี่เป็นป่ามันอยู่ปะด
จอดด่วน
อ่าเอาเขาก็ขุดกินหัวมัน
า เออ ได้มกมันอยู่
เออเอามีไม่ขีดบ่
ฮันเด
เกิดอะไรขึ้นนี่
ล่ะ
บ่
มีไม่ขีด
จอด
มี
บ่หมกมันน่ะ
ด่วน จอดด่วน
ม
มีอยู่
ี
จอดด่วน
เออเฮากับมันดังไฟหมกมันกินสิยากหยัง
อืม
ตอนนี้นะคะรอเจ้าของไม
ออกมาหรือ้ยังเนาะลุ้นลุ้นลุ้นคนจะ
นะคะโทรไปเมื่อกี้บอก
ดู
มาช่วย
ว่าที่จะออกมา แต่ไม่รู้ว่า
ดูคนข้างหลัง
เจ้าของไม้ไปคนละทางกับเราก็ไม่รู้ FC
อืม
แจ็คบากันคนละทางต้องโทรหาล่ะ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะมาถูกทางที่เจ้าของไม้เขาจะมาไหม
บ่แม่นมันเลยมา
เออ
อันนี้ล่ะคือ
ไกลแล้วก็บ่จักติ
โอ้ยง่วงนอนแล้ว
ประเด็น อ้าวสวโอ้เจ้าของสวน้มาแล้ว
โอ เจ้าของสวนมาแล้วนี่
เราก็จะได้ตามไปนะคะ
อ่ามาแล้ว
เป็นอ้าว
ว้ามีของฝาก
มีกล้วยมาด้วย โอ้โห
โอ
ด้วย
ย
นั่นเห็นไหมลิงติ้ดป่า
โอ้
อ้าว
เอา
เจ้าของ
ย
ใช้
สวนมา
ใช้
ไม่ต้อง
แล้ว
เจ้าของใช้โชเฟอร์
ห่วงแล้วทีนี้มีกล้วยกินแล้ว
โอ้ยเอากล้วยมาฝาก
โชเฟอร์
นิตยาคือรู้จักแท้บัดนี้รู้จักลิงติดป่าพกกล้วยมาด้วย
ด้วย เออ
เออ
ดู อุ้ย เรารอดปลอดภัยแล้ว
เขาว่าจังไดเขาว่าจังไดนิตยาว่าถูกบ่ถูก
ไม่ได้กินหมก
ถอย
ทางบ่
มันแล้ว
ถูกทางบ่
ถูกทางบ่
ไปไปโอ้ดีมากเลย
ไปมาแล้ว
เอาเขาจะพาไปปลูกยางมาสั่งบ่า
เออไปปลูกคนละต้นสิบคนก็สิบต้นสิบ
ปลูกบ่ได้ปลูกบ่ได้
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงยาชิ
อ้าวไปไป
โอ้ยังไม่ถึงเอาไปไปไป
ไปแล้วเจ้าของสวนมาแล้ว
อ้าวยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอ้แสดงว่ายังอีกไกล
เขาว่าไปไกลบ่
ตามไปตามไป
เออ
แสดงว่ายัง
น่ะ
เอา
อีกไกลเติบ
อันคันฟังคันฟังแอดแอนนี่ลบขึ้นไป
เออ
อาลี
บ่ถูกอีก
ลงบ้าน
อืม
เออลงบ่อนี่ละก็ว่าอยู่
นั่นไง ไปแล้วนำหน้าแล้ว
อย่าเสี่ยงในทาง
เราต้องโทรหา
เราต้องตาม
ไป
เราไปวัดดวงไม่ได้เราไม่รู้จัก
ใช่วัดดวงไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่ถิ่นเรา
ตาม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 
กันนะวะกับ
แม่
เดี๋ยวก็มาหลายๆคนน่ะป้าแตนก็มา
แม่ แม่
เลี้ยวเข้าป่ายางนี่ทีแรก
เออ ออกมาแบบนี้
เออ
เออเลี้ยวผิดตรงไปต่อ
แม่นบอ ออกมา เออ ไปต่อแบบนี้
อืม
นี่สวนมันสวนยางเขานี่งามแท้
เออบ้านนี้
น้อยปุ๋ยยางเนาะ
ลุงก็มาเลย
อืม
ลุงก็มาแม่นบอ
งาน
เออ
อ่าตอนนี้ช่วยจำนะ
แล้วมาน่ะ
ช่วยจำนะตอนเนี้ย ช่วยจำเด้อ
นี่ก็เร็วเขานี้แม่นบอ
มาด้วยกันนะช่วยจำแล้วตอนเนี้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเปลี่ยนไปละได
เออ มันเปลี่ยนไปดูดิ
เลี้ยวแวบๆแล้ว
โอ้
อ่ะ
จำได้แล้วพี่
อ๋อ
อ่ะเลี้ยว
น้อง
เลี้ยว
เลี้ยวนี่
เลี้ยวเลี้ยว
นี่
จำได้แล
เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
เลี้ยว
้ว
โอ้
เออเลี้ยวตรง
ยจำแล้ว
นี
นี้
่จำได้แล้ว
FC จำแล้วนี่
เลี้ยวเลี้ยว
เอาจำแล้วนี่
ครอบครัว
จำไว้
นี่ไงเลี้ยว
เลี้ยวตรงนี้
มาเลี้ยวข้าง
ตรงนี้นี่
ปี
สวน
เลี้ยวตรงนี้
นั้นน่ะเขาก็เลี้ยวเลี้ยว
ยาง
เอ
แล้วเขาก็ขึ้นออกมา
อ
เอ้าสวนยางนิตยาบ่นี่
อ
เอื
มนี่
อ เอาเอานี่เด้อตรงนี้
ยางน้อยเพิ่
นี่สวนญาติ
เด้อ
นบ่
เพื่อนนะ
บ่
แม่นเบิดแล้วนะ
โอ
นี่สวนยางเล็กนี่ก็ใช่นะ
้
ของนิตยาน่ะ
เพิ่นปลูกปีแล้วเนาะงามไวแถวะ
เอองามไว้อีหลีได้เออ
อันใดอันนี้บ่สวนยางนิตยา
โอ
แม้ น
โอ้งามไว้เนาะ
งามไวอะลิ
โหไม่ไม่ใช่ธรรม้ดานะเนี่ย
งามหันแล ว นะ
โอ
แล้ว
้
คุณน่ะ
เออ แล้วก็เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้
งามขนาด
ต้นใหญ่
เอ
เลย
ไวแถเนาะ
เออ
อนี่แหละ มาจำได้ตรงนี้แหละ แล้วก็เข้าไป
อ่าจำได้
เข้าไป
เอออาจจำ
โอ
เออ
้สวนมันนี่
ได้
เอาย่าจริง
ยา
มันจำได้ตรงนี้แล้วอ่ะ
สวนมันเหมือนของเราสมัยแต่ก่อนนะ
เออ
เออ
ยา
แมน
นี่ต้นสูงต้นใหญ่แบบนี้แล้วสวนมันเนาะ
อืม
แต่แต่เก่า
ตะกี้น่ะ
ดินใหม่
เฮา
เออ ดินใหม่
ตูดเอาลำมันก็เฮาสิเมื่อย
ดินใหม่มันงามเด้
เอออุ้ยต้น
เนาะตอนนั้นเนาะ
เขาเบิก
กระบอกอ้าวยาซีมากระบอก
เบิกป่าใหม่
อ่า
เออ ถ้ารุ่นนั้นแจกเลย
เออ นั่นแล้ว
เออ รุ่นนั้นแจก
เอาโรง
ไม่
เลยนะ
ทานมากระบกเนาะ
เอาเอาไปผ่าที่บ้านนะ
เลี้ยว
แมน
เลี้ยวตรงนี้ตรงนี้จ้า
เออ
อ้า
เอ
นี่มายุค่านี่มา
ว
อเอาเลี้ยวเลี้ยว
ยุค่า
นี
เลี้ยวจำ
นี่บ่ไม่
นี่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 เฮาจะ
่ โอ้
จื่อเด้อจื่อเด้อ
ได้มายุค่านี่ล่ะ
จื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ย
นี่เฮาจะได้มายุค่านี่
เออ
โอ
ล่ะนี่นี่
ทางอยู่
้
นี่กอไผ่
ค่ะคือหกแถ
เดี๋ยวสิบ่หลง
เนี่ยมาตัด
ยา
เออนี่ไงกอไผ่ที่เฮามาตะมาตัด
ป่าอีกบ่เนาะบาดนี้ฮะ
ก็แตนชิดปากแปรเข้ามา
ไป อืม
เฮาสิบ่หลงป่านี่บ่บาดนี้
ไม่คอยก็มามาตอนรอบ
มาหลายคนอยู่
ว่าเป็นหยัง
หนึ่ง
มาหลาย
มา
นี่ไง
เออมารอบสอง
มาทั้งนามาทั้งนา
ไข่เยอะแยะ
ถือกล้วยติดตัวไปคนละหน่วยเด้อหลง
คอยมารอบสอง
อืม
กันน่ะ
นาทียังมาเลย ค่อยบอกกันแล้ว
อืมอันนี้ไงกอไผ่ที่เรามาตัด
เออ
นี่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 ที่เฮามาตัดนี่ตัดตรงนี้
เออที่เรามาตัดไปเฮ็ดคอกงัวน่ะนี่นี่
น่าเห็นบอพอมาถึงนี่จำได้หมด
เออ
อ๋อ
เลยบาทนี้โอ้
จำได้หมดเลย เอ้
ย
ย
เออ
โอ
อีตอนอีตอนมานี่ไม่มีใครจำได้เลย
้ ย อ้าวเอ็ม เอ็มมันปิดทำไมเนาะ
เอาเปิดทางพี่ลงทางพี่
จะลง
อ่าอ่าลงมาลงมาเอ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 า
เห็นไหมเห็นไหมพอถึงที่แล้วจำได้หมด
ลงมาเล
เออ
ย
อะจำได้ยังจำได้ยัง
นี่ไงกอไผ่
จำได้ยังดาด้า
ฮะ
นี่ทรายเกิบผิดทางเสย
จำได้ยัง ไม่
ถุงมือถุงมือถุงมือไปถุงมือไป
จำได้ตรงนี้ จำได้ตรงนี้ไง
เออเอาให้อุ้มไหมให้อุ้มไหม
โอ้โห มาถึงแล้ว
ผิดทางตัว
อ้าวเปิดเปิดเปิด
โอ้ มีสระด้วย
มาทางหน้ามา
เอามายุค่าบ่หน่อย
อุ้ยไม้ไผ่
เดี๋ยวผมมันกลับรถ
ยุค่าโซเรา
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ไม้อยู่ค่าก็หกคือดงนี่
ล่ำเลยเลยเนาะอันที่บังมือแม่กับเจ้า
นี่นะถ้าใครหิว
โอ้ ข่อยว่าแล้วลิงติดปลาข่อยว่านั่นข่อยว่าลิงติดปลาเมื่อกี้นี่ค่ะ
โอ้ย
โอ
ได้
้
โอ้ FC เจเจเจ
มีของฝากลิงอีกตาหาก
เจ เจ
อื
อร่อยนะเนี่ย
ม
เจ
มาจากวัดเหรอ
กล้วยนะคะ กล้วยนะ
ไม่ไม่ได้ได้นิดเอามา
ขายเอง
ขายเองกินเอง
อันนี้มามาแจกเลยบอกนี่
ปาด
เนี่ย
ของขายก็เอามาแจกให้กินโอ
เนี่ยซื้อตลอดเพราะว่าถ้ามันเหลือน่ะจะ
้ ย ขอบคุณมาก
อืม อร่อยอร่อย
ๆเด้
มันเหลือกับไปให้
อร่อย
อ
ง่วงไงนี่บริยาเลยแบบซื้อนำทบ้านหนนะยามันกระเทยเด
บอ โอ
ซื้ออี้ ละ
ขอบคุณมาก
แล้วแต่ใช่บ้านกับทั้งเธอเขาอารมณ์ดีเขาก็ขายวีละหกบาท
ๆเลยถึงแล้ว โอ้
อารมณ์บดีเขาก็ขาย
ขายถูกเถอะอะถุงมือไผ่นั่นพิมพ์แล้ว
ของใครของใคร
ถึงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพานุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ทีมงานของเราพร้อมมากเลยนะคะ